بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ชมรายการพี่น้องที่ฟังรายการทุกๆท่านครับ การ ความซื่อสัตย์ในศาสนาอิสลามเนี่ยมีเยอะมาก วันนี้ต้องการจะพูดว่า ต้องความซื่อสัตย์ในการเรียนศาสนา พี่น้องครับเราเป็นมุสลิมเนี่ยไม่ใช่อยู่แบบไม่เรียน ถ้าอยู่แบบไม่เรียนเนี่ยไม่ใช่มุสลิม พูดอย่างนี้ มุสตาฟานี่คณะใหม่แน่ๆหรือพูดแรงเลยเลยล่ะ มุสลิมต้องเรียนบางคนเรียนหนังสือจบแล้วก็ไม่เรียนแล้วพี่น้อง เรียนศาสนามาสี่ปีห้าปีพอแต่งงานแล้วมีงานทำฉันไม่จับแล้วกุรอานใครบอกคุณนบีเป็นบุคคลตัวอย่างอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่เป็น แต่ซอฮาบะห์นบีอ่านหนังสือทุกคน พี่น้องครับหนังสือเล่มแรกที่พี่น้องจะต้องอ่านไม่ให้ขาดก็คืออัลกุรอานครับ หัวเชือก กุรอานคือเชือกนะครับพี่น้องหัวเชือกอยู่ที่อัลลอฮ์ปลายเชือกอยู่ที่มนุษย์ฉะนั้นใครที่ถืออัลกุรอานเท่ากับถือเชือกเส้นเดียวกันกับใครกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับหลังจากนบีได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลไม่กี่ ไม่กี่ปีครับ มีพวกยาเมนเขาเรียกอะห์ลุลยามัน ก็ดีมูอาลาอาลารอซูลิลลาห์ได้ คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยจากเมืองเยเมนได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอลู พอมาถึงก็มาขอร้องนบีบอกว่าอิบอัสมาอานา รอจุลัน ส่งชาย สักคนหนึ่ง ที่อาเลมที่มีความรู้นะไปพร้อมกับพวกเราไปเมืองเยเมน ไปทำอะไรครับอยู่อัลลิมุนัสซุนนะวัลอิสลาม ให้ให้ชายที่นบีส่งไปเนี่ยไปสอนพวกเราเรื่องซุนนะ นี่ภาษามันหนึ่งพันสี่ร้อยปีพี่น้อง เขารู้จักซุนนะแต่เมืองไทยไม่รู้จักซุนนะ พอใครพูดซุนนะอ่าพวกนี้ไม่เป็นไม่ใช่พวกเราเองสร้างความแตกแยกให้กับพวกเราอีกแล้วเราอยู่แบบไม่เรียนซุนนะนะดีอยู่แล้วแต่คนเยเมนสมัยพันสี่ร้อยปีพี่น้องครับไม่รู้จักอิสลามมาก่อนแต่เวลามาหาท่านนบีกำชับนบีว่า อยู่อัลลิมุนัสซุนนะส่งคนชายคนหนึ่งที่ไปสอนเราเรื่องซุนนะ วัลอิสลามและสอนเรื่องหลักการอิสลาม เห็นไหมพี่น้องเห็นยังครับ เราต้องรับผิดชอบนะพี่น้องครับเพียงเป็นอิหม่ามมัสยิดเป็นกรรมการมัสยิดอยู่ในหมู่บ้านใดก็ตามต้องรับผิดชอบคนในหมู่บ้านนั้น ไม่ใช่อยู่คนเดียวไม่คบกับใคร ต้องยิ้มกับเขาด่าเราให้เขาด่าไปพี่น้องเขา ทรมานตัวเขาเองเขาทำบาปตัวเขาเองส่วนเราก็เห็นหน้าเราก็ยิ้มทักทายมีอาหารส่งให้เขาคุยกับเขาพี่น้อง ทำตัวเหมือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ต้องไปกลัวพี่น้องครับ ฟาอาคอซาบิยาดีบิยาดีอบีอุบัยดะห์ ท่านนบีก็ เอามือไปจับเอาพระหัตถ์ของนบีไปจับมือของอบูอุบัยดะห์ เป็นซอฮาบะห์นบีอีกคนหนึ่งนบีก็พูดว่าฟะกอละฮาซาอามีนฮาซิฮิลอุมมะคนคนนี้แหละ เป็นคนที่มีอามานะห์เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในอิสลาม ในยุคของอุมมะห์นบีมาเป็นคนเป็นคนเป็นคนอาเลมคนหนึ่งเป็นคนที่มีความรู้ แสดงว่านบีก็ส่งใครไปนะส่งอบูอุบัยดะห์เนี่ยไปสอนศาสนาที่เมืองเยเมนบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมไม่ใช่หะดีษเก๊ หะดีษถูกต้องทั้งหมดครับพี่น้องเพราะฉะนั้นต้องการจะบอกว่าอบูอุบัยดะห์เนี่ยเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี เป็นผู้ที่มีความรู้เข้าใจเรื่องสุนนะห์ของท่านนบีนะครับพี่น้องครับและเป็นคนที่เข้าใจอิสลามด้วย แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์มีอามานะห์สูงด้วย นะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่อพยพกับท่านนบีจากนครมักกะฮ์ ไปอยู่ที่นคร ไปอยู่เมืองเมืองไปอยู่เมืองเมืองเมืองเยเมนเลยพี่น้องไปทำงานศาสนาที่นั่นน่ะจนกระทั่งตายนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้น การเรียนศาสนาพี่น้องครับถ้าใครที่ต้องการจะช่วยเหลือสุนนะห์เปิดอบรมที่บ้าน ผมเปิดที่ศาสนาปฐมเนี่ยผมเปิดที่โรงเรียนที่ของเคสเนี่ยที่เราผมเปิดมาตั้ง สามสิบปีแล้วก็พี่น้องไม่เคยหยุด ทุกวันเสาร์ แล้วก็คนก็ได้ประโยชน์พี่น้อง มีความรู้แล้วเก็บตัวไม่ได้สอนใครมีโรงเรียนสอนเฉพาะเด็กและผู้ใหญ่ไม่สอนเขาเหรอ สอนเด็กอย่างเดียวไม่พอต้องสอนผู้ใหญ่แล้วก็สอนผู้หญิงด้วยนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้น เราต้องซื่อสัตย์ในการช่วยเหลืองานศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการช่วยเหลืองานศาสนาถึงจะเสียเสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียถูกด่าบ้างอะไรบ้างเราได้รับผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮ์แล้วก็อย่าด่ากลับอย่าด่าตอบอย่าแก้แค้นอย่าผูกพยาบาทให้อภัยเหมือนท่านนบีมุฮัมมัดให้อภัยกับบุคคลที่ ด่าท่านไล่ท่านเอาหิน ขว้างใส่ท่านจนกระทั่งเลือดไหล ไปที่เมืองตออิฟอย่างนี้เป็นต้นซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน